ช่วงปีใหม่พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นเทศกาลแห่งความสุขและการเฉลิมฉลองของพี่น้องประชาชน นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ได้มีนโยบายให้ทุกหน่วยงาน พิจารณามอบของขวัญปีใหม่ เพื่อมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชน กระทรวงคมนาคม ภายใต้การกำกับดูแลของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมด้วยนางมณพรเจริญศรีและนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทาง มอบของขวัญเพื่อความอุดมสุขของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 จำนวน 5 ด้าน เรียกย่อๆว่า Gifts ดังนี้ ด้านที่ 1 คมนาคมส่งมอบความสุขประกอบด้วย มอเตอร์เวย์ฟรีและทางด่วนฟรี ยกเว้นค่าผ่านทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 7 และหมายเลข 9 เปิดให้วิ่งฟรีมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ช่วงปากช่องทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมา ตั้งแต่ 28 ธันวาคม 2566 เป็นต้นไป จนระบบเก็บค่าผ่านทางจะเสร็จสมบูรณ์ ให้บริการทดลองวิ่งบนมอเตอร์เวย์หมายเลข 81 ระยะทาง 51 กิโลเมตร ยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษบุรพาวิถี และทางพิเศษกาญจนาภิเษกและยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางด่วนขั้นที่ 1 ทางพิเศษศรีรัตน์ทางด่วนขั้นที่ 2 และทางพิเศษอุดรรัตยา มอบส่วนลดค่าผ่านทางดอนเมืองโทเว ลดค่าโดยสารบขส 20% ผ่านช่องทางออนไลน์ ตรวจรถฟรี ขับขี่ปลอดภัย ด้านที่ 2 คมนาคมสร้างสรรค์เส้นทางไทย ประกอบด้วย เปิดให้บริการถนนทางหลวงชนบท นย 3007 แยกทล305 บ้านคลอง 33 อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เปิดเส้นทางรถโดยสารใหม่ 5 เส้นทาง รองรับประชาชนที่พักอาศัยในเขตชานเมือง เริ่ม 25 ธันวาคม 2566 ด้านที่ 3 คมนาคมสะดวก บริการประทับใจ ประกอบด้วย ขยายเวลาการเดินรถเมล์ถึงตี 2 รองรับผู้ร่วมงานเขาดาว ขยายเวลาให้บริการรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน สายสีม่วง สายสีเหลือง และรถไฟชานเมืองสายสีแดง ขยายเวลาให้บริการอาคารจอด และลานจอดรถ MRT ได้แก่ สายสีน้ำเงิน และสายสีม่วง และรถไฟฟ้าสายสีเขียว เปิดเดินรถไฟทางคู่สายใต้ รวมถึงเปิดให้บริการสถานีหัวหิน เปิดให้ประชาชนสามารถใช้บัตร EMV Contactless เชื่อมต่อรถไฟฟ้าข้ามสาย ระหว่างสายสีม่วง และรถไฟชานเมืองสายสีแดง ชำระค่าโดยสารสูงสุดไม่เกิน 20 บาท ทางอากาศ บริการจอดรถฟรี ณ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง และท่าอากาศยานภูเก็ต เปิดให้บริการแอปพลิเคชันนำทาง เพื่อวางแผนและตัดสินใจในการเลือกใช้เส้นทาง และขนส่งสาธารณะ ด้านที่ 4 คมนาคมส่งเสริมการท่องเที่ยว ประกอบด้วย ประดับไฟณสะพานภูมิพล 1 สะพานภูมิพล 2 และสะพานมหาเจษฎาบดินทรานุสรณ์ท่ามกลางทัศนียภาพอันงดงามของสายน้ำเจ้าพระยา สร้างแลนด์มาร์คทางน้ำ โครงการล่องเรือไหว้พระ 9 วัด รับปีใหม่ 2567 เพื่อส่งมอบความสุข สร้างรอยยิ้ม และเสริมสร้างสิริมงคลชีวิต ในวันที่ 27 ธันวาคม 2566 ฟื้นคืนชายหาดจอมเทียน ส่งเสริมการท่องเที่ยว ด้านที่ 5 คมนาคมใส่ใจ ปลอดภัยทุกการเดินทาง ประกอบด้วย ปรับปรุง ซ่อมแซม ถนน สะพาน ให้มีความสะดวกปลอดภัย ไร้หลุมบ่อ ติดตั้งเครื่องหมายจราจร ป้ายเตือนต่างๆ รวมทั้งติดตั้งอุปกรณ์ไฟส่องสว่าง เพื่อทัศนวิสัยที่ดีของผู้ขับขี่ ลดการเกิดอุบัติเหตุ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการเดินทาง ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 รัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคม ขอสวัสดีปีใหม่พี่น้องประชาชน และขอส่งความห่วงใยและปรารถนาดีให้พี่น้องประชาชนทุกคน เดินทางปลอดภัย สดใสทุกเส้นทาง ตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567